ไปคุณขวัญจิตค่ะ จากนครปฐมสวัสดีค่ะ คุณขวัญจิตค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ วันนี้คำถาม
ค่ะอ๋อรถเรื่องรถนะคะพอดีรถโดนยึดไปหลายปีที่แล้วสามสี่ห้าปีแล้วค่ะตั้งแต่ห้าสิบห้าสิบสองหกสิบหรือหกสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้เขาฟ้องค่ะหนูจะทำไงดีคะ
ฟ้องก็ต้องจ่ายเขาแล้ว
ค่ะแล้วหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ยึด อืมเขาฟ้องแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นัดขึ้นศาลวันไหนอะ
วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะปีนี้ค่ะ
สิบเอ็ดกรกฎาคมปีนี้นัดขึ้นศาลนะเอ่อเขาเรียกค่าเสียหายมาเท่าไหร่ครับ
เรียกแสนสี่กว่าเกือบแสนห้าแล้วค่ะ
ประมาณแสนห้าหมื่นบาทนะรถอะไร
อืม
ค่ะ
อ่ะเนี่ยรถยนต์เหรอ
รถรถอีอีซูดากอนสี่ประตูรุ่นเก้าอะค่ะ
อืมเรียกมาอีกแสนห้าแล้วไปฟ้องแล้วตอนนี้คดีอยู่ในศาลนัดขึ้นศาลวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมโดย
อืม
ค่ะแล้วหนูควรทำยังไง
หลักแล้วเราต้อง โดยหลักแล้วเราก็ไปขึ้นศาลนะเพื่อที่จะไป
ค่ะ
คือไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะเขาฟ้องมาก็ไปขอลดเขามาเจรจาไกล่เกลี่ยขอลดนะครับเราผ่อนไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็ไปคุยกันขอลดเหลือมาสักแสนสองได้ไหมแล้วก็มาผ่อนชำระต่อถ้าไม่ผ่อน
ค่ะ
ค่ะ
ชำระต่อศาลก็ตัดสินตามฟ้องอ่ะเพราะว่าเราผิดนัดเขาจริง
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าเราไม่จ่ายเขาก็มาสืบทรัพย์บังคับคดีมีบ้านมีรถมีที่ดินไหมเขาก็ยึดไปขายอ่ะทีเนี้ยเอาหนี้แสนห้านี่แหละ
ค่ะ
เนี่ยปัญหาจะตามมาแบบนี้ทีนี้ก่อนจะไปถึงวันศาลขึ้นศาลเนี่ยถ้าเราบอกว่าเอาละเราขอแก้ไขเสียตอนนี้รีบไปติดต่อที่ไฟแนนซ์เนี่ยที่เขาฟ้องเนี่ยนะไปติดต่อเขาไปเจรจากับเขาได้ตัวเลขอย่างไรมาสมมติเอาเงินแสนห้าไปให้เขาเลยเนี่ยจบปั๊บเขาก็ไปถอนฟ้องก็ไม่ต้องฟ้องอ่าแต่ถ้าเราไม่มี
อืม
อ๋อ
สตังค์ถ้าไม่มีสตังค์ก็ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะครับเขาฟ้องก็ไปขึ้นศาลไปฟังให้ได้ว่าเขาฟ้องเท่าไหร่นะครับเขาไกล่เกลี่ยก่อนขอลดลงมาได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลดเสร็จปั๊บขอผ่อนชำระถ้าผ่อนชำระเขาโอเคยอมให้ผ่อน
ค่ะ
ก็ยังไม่ต้องมายึดทรัพย์เราแต่ถ้าเจรจากันไม่ได้ไม่ลงตัวศาลก็ต้องตัดสินให้เราใช้เราไม่ใช้เขาก็ยึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดครับ
อืม
อืม
อ่าจะแก้ตอนนี้หรือจะรอไปขึ้นศาลสิบเอ็ดกรกฎาคมอย่าลืมนะวันเวลาที่เนิ่นนานออกไปเหมือนไกลเหมือนยังมีเวลาหายใจแต่ดอกเบี้ยมันไม่หยุดเดินนะ
อืม มันยังเดินอยู่นะ
อืม
ค่ะ
นี่เพิ่งเมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมอีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยดอกเบี้ยมันก็ยังไปต่อนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีทรัพย์ให้เขายึดไหมอ่ะ
ไม่ไม่มีแล้วค่ะมีแต่ที่ดินแค่แค่งานกว่ามันมีชื่ออยู่ห้าคนรวมกันแล้วเขาไม่ได้แบ่งค่ะ
อ่าไอ้ที่งานกว่านั้นแหละก็ไปฟ้องมายึดไปยึดไปขายได้
อื ม
อืม
หนึ่งงานมีอยู่ห้าคนแบ่งเป็นห้าส่วนสมมติขายได้ห้าแสนหนึ่งงานนะขายได้ห้าแสนเขายึดได้เฉพาะของคุณอ่ะแสนหนึ่งอีกสี่แสนต้องคืนให้กับ คุณที่เป็นเจ้าของร่วม
อืม
ค่ะ
โอเคไปคุยเขาเถอะครับวันนี้ไปคุยกับไฟแนนซ์ได้ตกลงกันได้ก็เจรจาผ่อนต่ออย่าไม่ส่งถ้าไม่ส่งเขาก็มายึดทรัพย์นะคุณขวัญจิต
อ๋อแต่รถยึดไปแล้วนะคะ
จะถูกต้องยึดแล้วก็ยังฟ้องได้ครับ
อืม
อ๋อ
อันนี้แหละไอ้ที่ปัญหาพวกไฟแนนซ์มายึดรถเนี่ยมันบอกว่าชอบพูดเหลือเกินว่าพอยึดแล้วปั๊บโอ้จบจบจบไม่มีปัญหาไม่จบจริงครับ
มีค่าส่วน
มันจบตอน
ใช่ค่ะถ้า
ต่างอืม
นั้นน่ะ
ถ้าเกิดเราผ่อนต่อเนี่ยเขาจะลดไหมคะหรือว่าราคาเดิมที่เขาตั้งมานะคะ
เนี่ยรถเจรจาขอลดได้ไง
อืม
เจรจาขอลดเลยใช่ใช่
อ๋อเรา เราขอผ่อนเป็นรายเดือนใช่ไหมคะ
คุณอยู่จังหวัด คุณอยู่ใช่ครับคุณอยู่นครสวรรค์เนี่ยคุณไปพบ
นครปฐม
บังคับคดีจังหวัดนครสวรรค์ให้เขาเจรจาก่อนก็ได้
อ๋อไม่ใช่ค่ะณณนครปฐมค่ะ
นครปฐมค่ะ
เอ้ยนครปฐมก็ได้โทษที
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คุณไปที่นี่ก็ได้ให้เขาเจรจาขอขอลดหรือคุณไปเจรจาเขาเองก็ได้ขอลดก็ได้
อืม ใช่ค่ะ
ได้เท่าไหร่ก็ไปตามนั้นเอาสรุปตามนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อรถผ่อนไม่หมดเขาก็เรียกส่วนต่างอีกนะครับยกเว้นคุณไม่มีค้างค่างวดแล้วก็เอารถไปคืนในสภาพดีอย่างนี้ไม่ต้องจ่ายถ้าเขาฟ้องมาไปขึ้นศาลและต่อสู้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ